น้าเล็กจัดให้มาอีกแล้วนะคะสำหรับเดือนกันยานี้นะคะน้าเล็กมาจัดโปรโมชั่นลดราคาสุดพิเศษกันไปเลยนะคะสำหรับทรงมือสอดไม้สักรุ่น S1 และ S2 นะคะน้าเล็กมาจัดโปรโมชั่นลดเหลือแค่ 1,199 บาทเท่านั้นนะคะนะฟังไม่ผิดนะคะน้าเล็กจัดให้เหลือแค่ 1,199 บาทเท่านั้นนะคะน้าเล็กแถมอุปกรณ์ไปให้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะตัวนี้นะคะจะได้2แบบนะคะตัวนี้จะเป็นมือสอดไม้สักรุ่น S1 นะคะแล้วก็จะเป็นมือสอดไม้สักรุ่น S2 นะคะตัวนี้จะเป็นท้ายไม้สักทั้ง2แบบเลยนะคะ1199 ได้อะไรไปบ้างก็นี่เลยค่ะจะเป็นท้ายไม้สักสวยๆแบบนี้นะคะไป1ชุดนะคะส่วนตัวรางนะคะจะเป็นรางมะเฟืองนะคะความยาวอยู่ที่120 เซนนะคะแล้วก็ระบบไกจะเป็นไกกล่องสแตนเลสมีเซฟกันสนิมอย่างดีนะคะ1ชุดนะคะน้าเล็กก็จะประกอบไปให้แบบนี้เลยนะคะส่วนตัวปีกนะคะปีกจะเป็นปีกเหล็กนะคะความยาวอยู่ที่40 เซนนะคะรองรับยางอยู่ที่ 1-4 เส้นนะคะต้องการใส่กี่เส้นเพิ่มไปได้เลยนะคะอุปกรณ์หาปลาที่เล็กให้นะคะก็จะเป็น PE พันท่อขนาด50 ปอนด์50 เมตรพร้อมขาจับให้ไป1ชุดนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เล็กจะแถมยางนะคะยางไว้หาปลาตัวนี้นะคะให้ไป1เส้นนะคะตัวนี้น้าเล็กจะมัดสำเร็จแล้วนะคะเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานของลูกค้านะคะยังไม่พอนะคะน้าเล็กยังแถมลูกนะคะขนาด4 มิลยาว35 เซนให้นาไปอีก2ลูกกันเลยนะคะราคาสุดคุ้มแบบนี้นะคะไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ นะท่านไหนที่กำลังมองหางานบกนะคะไม่ควรพลาดนะคะโปรนี้เล็กนำมาลดราคาสุดคุ้มจริงนะคะจาก 1,499 บาทเราไม่ขายนะคะน้าเล็กมาจัดโปรลดราคาให้ไปเลยค่ะแบบจุกๆกันเลยลดเหลือแค่ 1,199 บาทต้องการสั่งซื้อนะคะโทรเข้ามาหาน้าเล็กได้เลยค่ะหรือว่าจะทักแชทส่วนตัวมาได้เลยนะคะตัวนี้น้าเล็กมีสินค้าพร้อมจัดส่งนะคะพี่ๆขาอย่าลืมนะคะถ้าต้องการสั่งนะคะโทรด่วนเข้ามาหาน้าเล็กได้เลยค่ะน้าเล็กพร้อมรับออเดอร์พร้อมรับสายทุกสายที่โทรเข้ามาสั่งกับเล็กนะคะ ชุดนี้ 1199 เป็นงาน1ระบบหาปลาอย่างเดียวนะคะรีบโทรกันเข้ามา รีบโทรกันเข้ามานะคะก่อนที่สินค้าจะหมดโปรโมชั่นลงนะคะ เราให้เฉพาะเดือนกันยายนเท่านั้นนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลย